สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับผมออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ผมมีรถยนต์คันหนึ่งเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะแต่ต้องบอกตั้งแต่ตอนเปิดคลิปนี้เลยแล้วกันว่า ถ้าคุณกำลังหารถที่ช่วงล่างดีๆ สมรรถนะดีๆ อัตราเร่งดีๆนะครับผมเจ้าคันนี้คือคำตอบนะด้วยเกียร์หก สปีดนะครับผมแต่ถ้าคุณหาเรื่องความประหยัดน้ำมัน เขาอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Camry รุ่นย่อย สองจุดห้า จี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง กับเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับผมส่วนราคานะในวันนี้ผมนำมาขายในราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมรถคันนี้นะมาดูกันว่าเขามีฟังก์ชันอะไรและสภาพเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
ก่อนที่เราจะเริ่มต้นดูรถคันนี้นะผมแนะนำอย่างนี้นะครับใครไม่มีความรู้ทางด้านรถยนต์นะครับผมแนะนำให้ส่งคลิปนี้ไปหรือส่งให้ช่างของคุณก็ได้นะครับให้เขาช่วยดูนะครับให้เขาช่วยบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มที่ด้านหน้าตัวรถนะครับด้านหน้าตัวรถเขานะครับผม จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นเส้นโครเมียมนะครับเดินยาวเลยนะครับได้ความแบบสวยงามดีนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่นะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาพร้อมกันชนหน้ามีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ แน่นอนครับฝากระโปรง Camry ก็ต้องเป็นโช้คอยู่แล้วนะครับนี่นะครับโอเคคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมอาเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมใดๆ นะครับผมแต้มสี คิว ซี มาร์คสีโรงงานยังมีให้เห็นนะครับฝากระโปรงเคยถูกแกะน็อตขันไขมาแล้วเรามาดูที่ด้านหน้ากันดีกว่านี่นะครับสติกเกอร์กันกระแทกยังอยู่นะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คคมๆนะทั้งสองฝั่งที่เป็นมาร์คของเขานะครับผมเลเบลน้ำยาแอร์เก่าๆแต่แปลว่าเดิมนี่นะครับเลเบลหนึ่ง สอง สามจุดนะครับผมอาจจะเก่าหน่อยนะครับผมแต่มันยืนยันว่าเป็นของเดิมนะครับผมอ่าฉนวนกันความร้อนสภาพยังสวยงามอยู่นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมมาดูที่แผงข้างนะครับ น็อตแผงข้างนะครับผมนี่นะครับเคยถูกแกะขันไขนะแต่เราต้องดูเข้าไปในซอกในนะครับนี่ดู เก้า แอล นะครับผมเม็ดอาร์คมๆนะครับผมนี่นะครับ บนซุ้มนะครับ อาร์คมๆทุกจุดนะครับผม แปลว่าคันนี้เคยถูกแกะทำสีนะฝากระโปรงทำสีด้านข้างก็ทำสีมาแล้วนะครับผมอาถัดมามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ฝั่งนี้ ก็เคยถูกแกะเช่นกันนะครับผมอ่ะมาดูข้างในนะครับ นี่อาร์คมๆนะครับข้างในนะครับบนซุ้มด้วยนะครับ โอเคนะครับผมแปลว่าคันนี้เคยถูกเก็บสีแล้วนะด้านหน้าเก็บหมดเลยนะครับผม ไม่แปลกนะรถก็ถ้านับก็คือรถคันนี้ อายุก็สิบปีแล้วนะการแกะทำสีไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับผมเราต้องมาหาตำหนินะเห็นไหม ไม่มีเลยนะครับผมนี่ดูนะไม่มีสะเก็ดหินไม่มีอะไรเลยนะครับคันนี้ถูกเก็บสีมาเป็นที่เรียบร้อยนะให้สมบูรณ์พร้อมใช้นั่นเองนะครับแล้วถัดมามาดูกันที่ตัวล้อนะครับเจ้าโฉมนี้นะครับเขาจะให้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดมานะส่วนซีรีส์ยางก็จะเป็น สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ หนึ่ง เจ็ด นะครับผมยางเป็นยาง ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมยางปี ยี่สิบ เนี่ยซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนนะเพราะดอกยางยังเหลือเยอะๆอยู่นะครับเอาไปใช้ก่อนได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับกระจกมองข้างของเขาจะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับการตกแต่งของ Camry นะครับจะเป็นเส้นโครเมียมเดินล้อมรอบเลยนะครับนี่นะครับกระจกนะครับผมและตรงกลางก็จะเป็น piano black นะ ด้ามจับประตูคันนี้นะครับผม ไม่มีอะไรเลยนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันดีกว่าครับ สภาพแผงข้างนะ ยังสวยอยู่นะครับผมมีร่องรอยเลอะนิดนึงนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับผมกระจกเป็นออโต้ทุกบานนะตามสไตล์ Toyota Camry เลยมี Central Lock นี่นะครับตัวปรับแล้วก็พับกระจกนะครับเข้ามาดูด้านในนะครับนี่ตัวเปิดปิด Park Sensor นะครับพวงมาลัยถือว่ายังสภาพสวยงามอยู่นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับมีรับสายวางสายแล้วก็ด้านหลังมี Cruise Control นะครับ โอเค นี่นะครับสภาพเบาะหนังของเขาสภาพสวยงามนะไม่มีการฉีกขาดนะอาจจะมีร่องรอยการขึ้นรถลงรถบ้างนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามี lumbar support มาให้ด้วยนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ยังไม่มี memory เบาะมาให้เนาะ เรามาดูโครงสร้างรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยคมกลมๆชัดๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้นะ โครงสร้างเดิมนะครับผม อาถัดมาดูที่ประตูบานหลังนะครับ ดูเลยครับ สภาพสวยงามนะครับผม ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะ แต่ไม่มีใครเขี่ยหรอกเนาะมันเหม็นนะอย่าไปดูดบนรถเลยนะครับอาถัดเข้ามาดูนะครับสภาพเบาะแถวหลังสวยงามแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับน่าจะนั่งสบายมากๆเดี๋ยวเราจะไป test กันนะ แล้วก็ดูโครงสร้างเลยนะครับ ดูครับนี่นะครับโครงสร้างเดิมๆไม่เคยถูกชนมาแน่นอนนะครับคันนี้ สวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยเลยนะครับมาดูต่อที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับผม ต้องบอกว่า Camry โฉมเนี้ยก็ยังดูแบบล้ำสมัยนะ ไม่ดูแบบเก่านะ นี่ขนาดรถ สิบ ปีแล้วนะครับผม การดีไซน์ของเขายังดูใหม่อยู่เลยนะ ทางด้านท้ายเรามาเริ่มต้นนะ ไฟท้ายใหญ่มากๆนะครับ มี park sensor ด้านหลังมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ อ่า แล้วถัดมานะ เดี๋ยวผมเปิดดูท้ายรถเลยครับ ขึ้นมาครับ โอ้ ที่เก็บของใหญ่มากๆนะ แล้วดูสภาพพรมนะครับ สภาพพรมยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผม นี่สภาพของรถนะ เราต้องดูขนาดนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ คันนี้นะฮะ อุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนี่ ล้ออะไหล่ยังอยู่นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ดูซอกในนะ ยาแนวเดิมๆนะ คันนี้ไม่เคยชนท้ายมาแน่นอนนะครับผม แล้วก็แกะตรงนี้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูเลยครับ เม็ดอาร์คนะครับผม ยังอยู่ครบนะครับ ด้านๆนะคันนี้นะครับผม ท้ายไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับ มาดูกันต่อนะครับ ประตูบานนี้นะครับ แผงข้างสวยงามเนาะ อ่าดูเบาะ เบาะหลังฝั่งนี้ก็ยังสวยๆอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ต่อด้วยโครงสร้างเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ดูตั้งแต่ข้างล่าง เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ โครงสร้างเดิมๆนะ นี่นะครับ โอเคนะครับ ซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม ถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับ ถัดมาที่ประตูบานสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมเปิดออกมาให้ดูเลยนะครับผม ดูเลยครับ นี่ครับ แผงข้างสภาพสวยๆเลยนะครับ อ่า ถัดมามาดูข้างใน ดูเบาะเลยครับ สภาพเบาะสวยงาม ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แต่ไม่มี lumbar support นะครับ อ่ะ ทีนี้เปิดออกมาดูต่อนะครับ นี่เลย ก่อนจะไปดูนี่ครับ สติ๊กเกอร์โมเดลตัวถังรถ แล้วก็เลเวลมอกยังอยู่ครบนะครับ อ่ะ ดูเลยครับ เม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ โครงสร้างสวยๆ เดิมๆ นะครับผม หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ Camry คันนี้นะครับผม สองจุดห้า จี เด่นเรื่องสมรรถนะ ไม่เด่นเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะ แล้วไปดูความกว้างขวางในการนั่ง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่และการโดยสารนะครับ ว่านั่งสบายสมคำล่ำลือหรือไม่ ตามผมมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะ ขอดูก่อนเลยอย่างแรก headroom เหลือๆ อ่ะ กว้างขวางจริง อันนี้ยอมรับนะครับผม อ่ะ ถัดมามาดูสภาพนะครับ คอนโซลสวยๆ เป็น soft นะครับผม มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะครับ นี่เป็นลายไม้นะครับ ตัดกันได้ดีนะครับ เก๊ะนะครับ ใหญ่มาก เก็บของได้เยอะมากๆนะ จะเก็บทิชชู่ทั้งมวลก็ทำได้นะครับ <laughs> โอเค หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีปุ่มรับสายวางสายนะครับผม แล้วก็ถัดมาแอร์เป็น auto แล้วก็เป็น dual ด้วย ก็คือแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับผม ยกตัวอย่างนะ สมมุติเรานั่งไปกับใครสักคนเขาบ่นเขาหนาว ก็ให้เขาปรับในโซนของเขาเอง ไม่ต้องมายุ่งกับฝั่งคนขับนะครับผม ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับผม ม่านหลังมีมาให้นะครับผมกดให้ดู ตากล้องถ่ายดิ อ่า นี่นะครับ ม่านหลังนะครับ โอเค นี่นะครับ รถแบบผู้บริหารเนาะ ก็ต้องมีม่านหลังนะครับผม เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะครับผม เกียร์ หก สปีด สามารถ shift เป็น manual ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีที่เสียบ ดี ซี outlet อีก แล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบออกตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ พนักเท้าแขนใหญ่มากนะครับ ตามสไตล์ Camry นะ ช่องเก็บของขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านข้างเบาะตรงนี้จะมีตัวปรับเบาะนะครับ ไฟฟ้าอยู่นะครับ นี่นะครับ ในกรณีที่แบบบางทีแบบเราไปกับลูกน้อย หรือเราไปกับ เอ่อ สัตว์เลี้ยงของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับผม เพื่อความสะดวกนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับผม โอเค พวงมาลัยนะครับ เป็น มัลติฟังก์ชันจับถนัดมือดีนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับ กระจกตัดแสงออโต้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม รถระดับผู้บริหารเนาะ ม่านบังแดดนะครับผม มีกระจกแต่งหน้า แล้วก็มีไฟทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้ไปไปดูเบาะผู้บริหารด้านหลังกันดีกว่านะครับ มาดูกันว่าจะกว้างขวางสมคำล่ำลือหรือไม่ ตามผมมาครับ ผมอยากจะให้คุณสังเกตสิ่งหนึ่งก่อนก็คือเบาะหน้านะครับ ที่เทียบกับเสาบีนะครับ ก็คือจุดที่ผมนั่งเมื่อกี้จริงๆนะครับผม ผมไม่ได้มีการปรับขึ้นไปเพื่อให้ด้านหลังกว้างขึ้น แต่ว่ามาดูนะครับ มันก็ยังกว้างจริง มันก็ยังเหลือจริงๆนะครับผม นั่งสบายจริงๆนะ เบาะนั่งสบายมากๆนะครับ เฮดรูมยังมีเหลือนะครับผม แล้วก็ด้านหลังมีแอร์หลังให้มาด้วยนะครับ แล้วก็พนักเท้าแขนตรงกลางก็มีมาให้นะครับผม นี่นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ เวลานั่งเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยโหเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยสบายสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะมีช่องสำหรับ เอื้อมนะครับ ไปหยิบของทางด้านหลังรถ ในกรณีที่ฝนตกต้องไปหยิบร่มอะไรเงี้ยแล้วจะเดินลงไปหยิบร่มมันก็เขาเรียกว่าไง เดี๋ยวเปียกก็หยิบจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวเบาะมี safety belt ให้มานะครับผม นี่นะครับสามตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้นนั่งหลังได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถัดมาเราไปทดลองขับกันนะครับ มาดู feeling การขับของเขากันว่า ดีสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับผม ตามผมมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปทดลองขับนะครับผม ต้องบอกเลยว่า แอร์ Toyota นี่หนาวจริงๆนะ โอเคครับ มา ฟึบไป ออกถนนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเนาะ ลองให้รู้นะครับ อัตราเร่งดีนะ เนี่ยตอนนี้ผมร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ คือ ช่วงนี้ท้องฟ้าก็นะ ฝนจะตกให้ได้ทุกวันเลยนะครับ ที่ลองมาก็ Camry ก็คือ Camry นะครับผมก็คือช่วงล่างเขานุ่มนวลเนาะ โดยรวมรถก็สมบูรณ์ดีนะครับคันนี้นะครับ นุ่มนวลมากนะครับขึ้นลงเจอเนินอะไรอย่างนี้นะ ลองวงเลี้ยวยูเทิร์นกันหน่อยดีกว่า พวงมาลัยมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันฟรีเยอะไปนิดนึงนะครับยังไม่คมกริบนะครับผม สู้รุ่นใหม่ของเขาไม่ได้นะ แต่ขับง่ายนะครับขับง่ายยิ่งขับทางไกลยิ่งดีเลยนะครับ การันตีโดยตากล้องผมนะครับสามารถหลับบน Camry ได้นะ ก็ถือว่าคันนี้สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวผมลงไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับผม ตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Camry คันนี้นะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโอเคเลยนะ การขับขี่เนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะว่าเป็นรถที่แบบสมรรถนะดีช่วงล่างเนี่ยสบาย แล้วก็พื้นที่ห้องโดยสารถือว่ากว้างขวางมากๆนะครับผมเหมือนเดิมนะครับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับผมทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆผมมีให้เลือกมากมายนะครับผมโทรมาคุยกันได้นะไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาผ่อนยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับผม แล้วก็รบกวนนะครับทุกท่านช่วยกดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้ววันนี้คุณอยู่กับผมครับปาร์ควิสารออโต้คาร์สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม.